เอยโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map Anime Vanguards ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Legendary ตัวใหม่ครับ ซึ่งไม่ค่อยเห็นใครรีวิวเลยนะ <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงด้วย ก็คือตัวละครตัวนี้เลยครับ ฉลามจากเรื่อง Chainsaw Man ผมได้ยินเขาบอกมาอย่างนั้นนะอ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สามารถสุ่มได้ตู้จาก ตู้ summon ทั่วไปเลยครับ เมื่อกี้ลิ้นพันนิดหน่อย นี่เลย อยู่ข้างๆกับตัวเงินใหม่ ป่ะ เราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ Legendary ตัวใหม่เนี่ยจะใช้เงินในการวางอยู่ที่ 875 ครับ ระยะตีประมาณนี้แล้วก็จะเป็น AOE แบบเฉพาะจุด ส่วนระยะ เวลาในการตีเนี่ย ค่อนข้างนานนะทุกคนเกือบ7วินะ แล้วก็ถ้าการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะติดสถานะเลือดไหลด้วยเห็นไหม โอเค ทีนี้เรามาดู passive กันครับ passive ของตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าโจมตีตัวละครที่ติดเลือดไหลเนี่ยจะทำ damage เพิ่ม 30% ส่วนอันที่2นะครับ สถานะเลือดไหลเนี่ยจะเท่ากับ 25% ของ damage ก็คือสมมุติเรามี damage 100 เลือดไหลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 นะครับอ่ะประมาณนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติว่าตัวไหนที่มันติดสถานะเลือดไหลอยู่แล้วเนี่ย เวลาเราตีไปนะครับ อย่าง damage เรา100ใช่ไหม มันก็จะทำ damage สักประมาณ 130ไหม ไม่แน่ใจครับทุกคน ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ passive ตัวละครตัวนี้ ก็คือ ตัดเลือดได้ แล้วก็เวลาตีตัวที่เลือดไหลเนี่ย ก็จะตีแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย มาเรามาขั้นแรกกันครับ ใช้เงินในการอัปเกรดเนี่ยอยู่ที่ 900 แล้วก็ขั้นที่2 1,150 ขั้นที่3 1,600 ขั้นที่4ครับ จะได้ท่าใหม่มา 1,800แล้วก็วงจะเปลี่ยนไปครับ จะกลายเป็นการโจมตีแบบเส้นตรงแทน แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะทุกคน จากเกือบ7วินะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง5วิแล้ว ถ้าการโจมตีเปลี่ยนไหม ก็ไม่เปลี่ยนนะ เหมือนเดิมเลยครับ ขั้นต่อไปครับ 2,200 3,000 4,200 แค่นี้ แค่นี้เลย แค่นี้เลยอะนะ <laughs> โอเคทุกคน ไอตัวนี้นะครับ ถ้าให้เหมาะที่สุดก็ วางไว้ตรง พวกหัวมุม แล้วก็ปรับเป็น last หรือไม่ก็ first ครับ แล้วกราฟให้เต็มเลย แค่นี้เลยอะนะ <laughs> ถามจริง ก็คือจะมีท่าใหม่ท่าเดียว แล้วก็ ท่าการโจมตีก็มีท่าเดียวด้วยเหมือนกัน สำหรับวงที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนจากเป็น เฉพาะจุดเป็นเส้นตรง นี่จากเฉพาะจุดแบบนี้เป็นเส้นตรงแบบนี้ แล้วก็แค่นี้เลยทุกคนไม่มีอะไรแล้ว <laughs> โอ้โห ทำออกมาแบบว่า คือง่ายเลยอะรู้เลยว่าแบบ ทำไมคนไม่ค่อยพูดถึงนะครับ เพราะมันมีแค่นี้จริงๆ ตัวละครตัวนี้มันจะสามารถวางได้4ตัวนะทุกคน นี่ครับ ค่าอัพก็แพงนะเนี่ย ทำไปเล่น เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ แย่ไหม ไม่แย่เนาะ ทุกคน เฮ้ย มันก็ตัดเลื่อนโหดอยู่นะ นี่ขนาดเวล1อะนะ ไม่รู้ดิ หรือว่ามันเพิ่งเวฟ15วะ <laughs> ก็เล่นได้อะทุกคนสำหรับแบบว่าผู้เล่นใหม่ที่แบบว่า ได้มาแล้วก็ยังไม่มีตัวละครอื่นเล่นนะครับ ก็ไม่แย่เลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่คนที่มี mythic แล้วก็ไปเล่น mythic นะครับ <laughs> อย่าหาเล่นเลย ไอ้พวกตัวพวกนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย